เคยมีใครมากลางคืน
มี
เข้าไปเตียงนี้ไหมพี่ตา
ผมเคยมานอนครับผมเคยมานอนคนเดียว
พี่ตาเข้ามานอนคนเดียว
ใช่ใช่ตอนที่มาเล่าที่เดอะโกสเนี่ยแหละครับก็มานอนที่เตียงแล้วเล่า
พี่ตา พี่ตาเจออะไรไหม
เจอครับ
แล้วผมก็ต้องเข้าไปนอนนะคุณผู้ชม เอาจริงๆ โอ้โหอ่ะเห็นพร้อมกันเลยนะ อ่ะก็ นี่คือเตียงนะครับที่เป็นข่าวค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่เกิดกับเตียงนี้พี่ตาเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเตียงนี้มันมีอาถรรพ์ยังไงเผื่อบางคนพลาดข่าวไปในตอนนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยเตียงเนี้ยเขาว่ามีคนเสียชีวิตอยู่บนเตียงครับ
อืม
แล้วก็ ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าดวงวิญญาณเนี่ยมาแสดงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เห็น
ครับ
ให้คนที่ขึ้นมานอนบนเตียงนี้เห็นไม่ว่าจะเป็นเสียงก็ดีหรือว่าโผล่หน้าขึ้นมาจ้องก็ดีหรือว่ามากอดไว้ไม่ให้หลุดออกจากเตียงก็ดี
อืม อืม
หรือบางคนก็สัมผัสได้ว่ามีเข่ามีอะไรเนี่ยมาดุนอยู่ใต้เตียงก็มี
อืม
และที่เจอกันบ่อยที่สุดคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคาะเตียงเรียกเนี่ย จะมีเสียงเคาะกลับ
การเคาะนี่เหมือนเป็นการเรียกเขาเขาก็จะตอบรับกลับมาด้วยการเคาะกลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแม้แต่พี่ตาก็ยืนยันว่าตัวเขาเองก็เจอนะพี่ตาเจออะไรในตอนนั้นน่ะที่มานอนคนเดียวเนี่ย
เจอคนดุนหลังครับ
เจอคนดูหลัง
ใช่กับชะโงกหน้า คือผมนอนคนเดียวในห้องในตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมืดหมดเลย
อ่า